วันนี้นะคะเราจะมา comeback ขี่ม้ากันนะคะทุกคน
หลังจากที่เราไม่ได้ขี่กันมา3 ปีได้
โอ้โหดี เอหลังเอหลังเอหลัง
สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Kamsing Family นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา comeback ขี่ม้ากันนะคะทุกคน หลังจากที่เราไม่ได้ขี่กันมา 3 ปีได้ วันนี้ก็จะมาขี่ม้าแต่ว่าเป็นสนามขี่ม้าของพี่ปู้นะคะ เพราะว่าคือเบคก็หาอยู่ว่าจะไปขี่ม้าที่ไหนดีบังเอิญเห็นพี่ปู้ลงใน IG ก็เลยทักไปถามว่าวันนี้ว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ปู้เขาเป็นครูสอนขี่ม้าด้วยไง เด็กๆตัวแบบตัวเล็กมากเลยนะเล็กกว่าโบ๊ทเนี่ยเห็นว่าน้องเรียนอยู่
นี่ก็ตัวเล็กกว่าบ๊วยเหมือนกัน
ซึ่ง เอาละอุ้ยมันสูงกว่าฉันน่ะ
ใช่ใช่มันสูงกว่า
เดี๋ยววันนี้เราจะมารื้อฟื้น skill นิดนึง แต่ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามีอาจารย์ที่เขาขี่เป็นอย่างพี่ปู้เนี่ยก็เป็นอาจารย์สอนขี่ม้าเหมือนกันเขาจะประกบเราอย่างใกล้ชิด ไม่ตกม้าแบบรอบที่แล้วแน่นอนรอบที่แล้วฉันตกม้าเว้ย
ไม่เหลือ ตกม้าไงอ่ะ
ตกลงไปเลยเชือกมันขาดแล้วก็ตกลงไปไม่รู้ว่ายังมี
เจ็บปะ
แล้วก็ม้ากัดด้วยปะ
ภาพ แล้วก็เคยโดนม้ามาแบบงับขาเหมือนมันแกล้งอ่ะ
อ่า
ตกม้าค่ะ จิ๊บจิ๊บ
เอาม้ามีเชือกม้าอยู่ไหน
นี่นี่ นี่เชือกมี
เอาไป
พี่คะมาจับ ขาหนู
สม น้ำหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอบังเอิญ
นี่อันนี้กุมารทองมาขี่ม้า
นัดกันที่กองไปกินข้าวตีแบดอย่างเงี้ยไม่เจอกันเลี้ยงปิดกล้องไม่เจอกัน
ไม่เจอ
ต้องมาเจอกันสนามขี่ม้านั่นแหละ
ใช่ครับ
อันนี้ของพี่ปู้เลยเหรอ
ก็ ใช่ครับของนี่แล้วก็ของแม่กับพ่อด้วยพ่อแม่บุญธรรม
ให้เวลา tie-in 5 นาทีอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่นครปฐมครับ The Horseland Riding Club นะครับผม
ค่ะ เปิดกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าเลยครับผม8 โมงเช้าแล้วก็เปิดทุกวันครับผมอยู่หน้าค่ายทหารทองทีคายุครับ
ถ้าอยากเรียนติดต่อที่ไหนคะ
ถ้าอยากเรียนก็ติดต่อทาง IG ผมก็ได้หรือว่ายังไงเดี๋ยวจะทิ้ง นั้นไว้ให้ครับ
เฮ้ยคุณมี IG ที่นี่นี่
มี
เห็นลงใน IG
The Horseland Riding Club ครับมีครับมีครับฝากขึ้นให้ด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้แบบอย่างดี
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เพราะว่าให้สถานที่เราถ่ายคลิปไง ไหนแนะนำม้าหนูต้องขี่ตัวไหน
นี่
เฮ้ยแต่ม้าเขาสวยมากนะโอ๊ตลองซูมใกล้ๆดิ
ชาลอต นี่ชาลอตเป็นอาราเบียนนะครับนี่คือม้าทะเลทรายนะที่เขาขี่กันในทะเลทราย
จริงปะ
นี่แหละเขาเรียกว่าอาราเบียนเลือดร้อยครับตัวนี้แล้วตอนนี้ท้องอยู่ด้วย
ถึงว่าตัวใหญ่มาก
เขาท้องอยู่ สิ้นเดือนนี้เขาจะคลอดแล้วครับ ตัวนี้พี่เบสจะขี่นะครับชื่อแบล็ค
อุ้ยสวยมาก
พี่แบ็คเป็นเขาเรียกว่าหมูแบล็คอันนี้คือเป็นม้าที่ขี้เกียจแล้วก็เก่ง
เหมือนหนูเลยว่ะขี้เกียจแต่ก็เก่ง
เกียจแล้ว เฮ้ย อ้าวแสดงว่าตรงละ
บทนี้ไม่ท่องแต่ว่าเล่นเก่งนะ
ไม่ต้องไม่พูดแบบนี้สิไม่พูดแบบนี้สิบทไม่ต้องไม่พูดอย่างนี้สิ
ล้อเล่นล้อเล่น
แต่เล่นเก่งแต่เล่นเก่งแต่เล่นเก่งจริงน้องเล่นเก่งน้องเล่นเก่งเก่งมากใช่
ขอบคุณค่ะ
พี่บอล
พี่โบ๊ทขี่ตัวนี้
โอ้ยตัวใหญ่กว่าตัวนู้นอีกอะ
ใช่พี่โบ๊ทต้องขี่เพราะพี่โบ๊ทเป็นผู้ชายต้องขี่ตัวนี้
แต่ขนสวยทุกตัวเลยอ่ะ
ม้านินมังกร
พี่นินเพราะว่าอาบน้ำให้ครับ
ชื่ออะไรนะ
นินมังกร
เป็นลูกของพระอภัยมณี
เป็น ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันสุสาคร
เอ้ยเป็นม้าของสุตา
ม้าของสุสาคร
คือตอนเด็กรู้เลยว่าตั้งใจเรียน
ตั้งใจมาก ตั้งใจมาก
จริงเหรอต้องยืดหรือแกล้งเนี่ย
จริงๆจริงๆยืดปกติเลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ไม่ได้แกล้ง
เขาไม่เชื่อโบ๊ทแหม โบ๊ทเป็นนักบอลนะเนี่ย
ไม่เชื่อใครทั้งนั้น
นี่น้องนักบอลนะเนี่ย
แกล้งหรือเปล่าวะ
ไม่ได้แกล้งยืดไปเลยเชื่อพี่
นี่ยืดหมดเลยเนี่ย
เนี่ยโบ๊ทยืดถูกเห็นไหม
ห้ามตกขาเดียว
เอวเนี่ยต้องหมุนเพราะว่าต้องใช้เยอะๆรู้เลยว่าใคร โอ้โห
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนคือธาตุทองสาวของแท้พวกกูนั่งมองดาวถึงไม่มี
จำเป็นจะต้อง สร้างความคุ้นเคยกับเขา
ยังไงคะ
แล้วถ้าไม่มีความจำเป็นเราจะไม่เข้าจากด้านหลังม้าเราจะเข้าจากด้านหน้าหรือด้านข้างซ้ายขวา 45 องศานะคะเพราะม้ามันจะมองได้ 180 องศา มันจะมองได้มันจะมีความระแวงด้านหลัง เวลาที่เราจะเข้าหาม้านะคะ เรายังไม่รู้จักเขากลิ่นก็ยังไม่คุ้นเคยกับเขาเขาเองก็ยังไม่คุ้นเคยกับเราเหมือนกันฉะนั้นเราจำเป็นจะต้อง ทำความรู้จักกันก่อนเหมือนเรารู้จักเพื่อนใหม่อะค่ะเธอชื่ออะไรเราชื่ออะไรอันนี้เราชื่อนี่นะ
สวัสดีเธอชื่ออะไร เธอชื่อเบสอ้าวเราชื่อเบสนะยินดีที่ได้รู้จัก
มันชอบเราหรือว่ามันมีอาการอารมณ์เป็นแบบไหนเราจะดูจากหูเห็นไหมคะอย่างหูเนี่ยเขายังเกิดความสงสัยอยู่ ถ้ากระดุกกระดิกไปมาเนี่ยเขาจะฟังเขาจะเรียนรู้ว่าที่เราพูดอยู่คืออะไรทำอะไร
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าหูใช่โอ้โหเบาเบาลูกอยู่ ทำไมลูก แต่ถ้าหูเนี่ยเขาลูบข้างหลังแบบเนี้ยนั่นคืออาการกิริยาที่ไม่ enjoy กับเราละ
อ้าว
เพราะเราก็ต้อง หลีกไปก่อน แต่อย่างเงี้ย
หลีกไปก่อน
อย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยเขาไม่เป็นอันตรายกับเราดูจากหูอย่างเงี้ย
เขาฟังอยู่
อย่างเงี้ยฟังอยู่หูเขากระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเนี่ยเห็นไหมใช่ไหมพี่แบ๊ก
พี่แบ๊ก ฮัลโหล เราชื่อเบสนะอย่าลืมนะเบส B E S T โอเคไหม โอเคไหมคะ
พี่แบ๊ก
เขินคนสวยเหรอคะ
พี่แบ๊ก
พี่โบ๊ทพี่ใหม่ให้พี่โบ๊ท ทำความรู้จักหน่อยเอาใจหน่อยครับเหมือนเราหวีให้สาวอะครับ
เราหวีให้สาว
หวีให้สาวครับประหนึ่งว่าหวีผมให้สาวนะครับ เห็นไหม เนี่ยเขาเริ่มเรียนรู้แล้วล่ะ
พี่มังกร ผมต้องขี่พี่นะพี่ใจเย็นๆนะผมเป็นนักบอลนะอย่าทำอะไรผมเลยนะ อันนี้มันชอบผมไหมเนี่ย
โอเคค่ะโอเคถ้าไม่ชอบพี่เนงเขาจะสะบัดหน้าโดยนิสัยของเขานะคะเขาจะสะบัดหน้ามา ทีนี้พี่โบ๊ทเดินอ้อมหลังไกลๆค่ะเดินอ้อมหลังไกลๆไกลๆนั่นแหละได้ระยะแล้ว
นะครับแต่อันนี้เตะไม่โดนแน่ พี่นินมังกรครับ ตัวใหญ่กว่าโบ๊ทอีก
สวัสดีครับพี่นินมังกร
เราจะขึ้นเธอแล้วนะเราจะขึ้นเธอแล้วนะ
ดูไปเลย
เราไม่ผิดหวังนะ
ดูไปเลยหน้าตาเย็น
รอนะคะรอนะ
อุ้ยเดี๋ยวนะถึงสอบไปยังอ่ะสอบแล้ว
อ้าวหนึ่ง
เอาเลย
หนึ่งสองสามโอเค การใช้บังคับม้าเราจะใช้บังเหียนน่องและน้ำหนักในการบังคับเขานะคะ เราใช้เครื่องมือบังคับหลัก3อย่าง
แล้วอย่างนี้พี่
เตะบอลยากกว่าค่ะโบ๊ท
อ่ะเท้าซ้ายพี่โบ๊ทอ่ะฮะโอเค
กลัวพี่ไหม
ขึ้นไปขึ้นไปฮึบ
ทำไมอันนี้ไม่
สุดยอดแค่ขึ้นยังหล่อ
โอ้ยนิดนึงครับ
โอ้โห
โอ้โห
ยาวไหมครับ อ่ะถอยเท้ามาหน่อยถอยเท้าออกมาถอยเท้าออกมา
ลงไปไกลๆแบบพยายามอย่ามองพื้นนะเดี๋ยวมึนหัว
เนี่ยมันจะได้ตัวเขาสอนนะรู้ว่า
ต้องผิดปะ
ถ้าตัวเขาโคตรแพงเลยนะ
แล้วก็นั่งเปิดเข่าหยุดเห็นไหมว่าการนั่งมันจะมีช่องระหว่างก้นเรากับอานเกิดขึ้น
อืม
ฉะนั้นให้น้องเบส นั่งขยับมาด้านหน้า ขยับมาด้านหน้าแล้วถ่ายน้ำหนักไปที่ก้น นั่นแหละค่ะนั่งแบบนี้ให้เต็มก้นแบบนี้ น่องเปิดออกนิดนึง ให้น่องทำงานโอเค แล้วลองดูท่านี้นะเอาน้ำหนักไปที่ก้นเยอะๆ
ก็โฟกัสเอาน้ำหนักมาที่ก้นด้วยนะ
ใช่
ไม่ใช่แบ็คหรือเราเหนื่อยแล้วพี่เขาเหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อยค่ะไปได้เลย
Y2K ดิแบ็ค Y2K แบ็ค Y2K ก่อน
เดี๋ยวแบ็คยกขา
Y2K Y2K
นี่ไปดู
เออเนี่ยฝากพี่พูดให้ฝากพี่พูดให้
แบ็คแบ็คแบ็คทางนี้ทางนี้นี่ นี่ Y2K แบ็คแบ็คมองกล้องมองกล้อง Y2K ไปต่อ
ดึงมาค่ะ
โอ้ยสวย สวยสวย
โอ้ย กลัวจริงๆเลยนะ
โว้
โอ้ยเก่งเก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งเก่ง
ช็อต ไม่เห็นไปเลย
น่องค่ะน่องไม่มี
น้องเป็นปีอ่ะ
น่อง
หนูทำอยู่มันไม่ถึงอ่ะ
น่องน้ำหนัก
ช็อต
ฮอตขาไว้
ช็อต หนีบจะไปรู้จะหนีบยังไงแล้วน้องอ่ะ
ก้นน่องด้านเดียว
ช็อต
ด้านเดียว
เออ เออ
ฮอตดึงคุมขวาไว้ค่ะมือขวาคุมไว้ฮอต
ช็อต
ฮอต
ช็อต
ฮอต
เจ้าพอจะเสียหาย
ข้างหลังวิ่งอย่าง
ใจเขาได้เหรอแม่
ขยันสั่งจริงเลย
ช็อต
สั่งไอ้ข้างหลังก็มาดูดิ
ช็อตพี่แม็กช็อต
พี่ถามหน่อยเครียดอะไรรู้ป่ะทุกวันนี้เครียด
เห็นว่าเขาวิ่งแล้ว
โอ๊ย
โอ้ยพอแล้ว
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันคือปกติไงแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ค่อยถนัดเลย
ต้องใช้ประมาณนี้
แต่เหมือนยิ่งแอนยิ่งไม่เจ็บตรงนั้นอะ
ใช่
พูดตรงไปปะ
ไม่เป็นไรเราคน
ไม่เป็นไรเรามันเรียวๆไง มันเจ็บไงทุกคนดูดิเนี่ยมันแข็งมากเลยนะ ต่อไปนะคะทุกคนเราจะไปที่สนามใหญ่แล้ว มันไม่โดดข้ามแน่นะ
ไม่โดดค่ะเราอย่าตั้งหน้าตรงเข้าเครื่องค่ะ เดินไปเลย
แต่เขาเห็นดิว่ามีเครื่อง
ใช่ถ้าเราไม่ตั้งหน้าตรงมันไม่ได้สไตล์มันก็จะไม่โดดค่ะ
นิ่งมากสมาธิ
กลัวมันโดดข้ามเนี่ย
ไม่โดดไม่โดดไม่โดดถ้าตั้งหน้าไม่ตรงมามันจะไม่โดด ตามมาตามมามามาอีกมามามาอีกเร็ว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  จี้มาจี้มาดี มา เร็วเร็ว เร็ว กดด้วยอย่าใช้เสียงเยอะ
ไปดิคุณอะไปดิ
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวออกแล้ว เก่งเอาแบ็คออกได้ด้วย
เก่งว่ะเก่งว่ะ แบ็คออกได้ด้วย
นั่นแหละ
เออ
มือกดตามมือกดตามนั่นแหละ
กดน่องท้ายแล้วเอ็นหลังนะเอ็นหลังเอ็นหลังกดอีกจะไปแล้วนะ ขวา จะไปแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเขาจังหวะเขาจะวิ่งแล้วเห็นไหมเมื่อกี้มันถือเขา ไม่ต้องกลัว มองไกลๆ มือต่ำๆกดส้นเท้า มือขวา เย้ มองไกลๆ
เมื่อกี้
ต้องเยอะต้องอย่าต้องเยอะนะฮัลโหล ดี ดี ฮัลโหลไว้ ฮัลโหล ฮัลโหล นั่งนั่ง ไว้ทุกคน ฮัลโหล
โอ้โหดี ดันเอวไปกอดมาไว้
สวยแล้วสวย
แล้ว
มาไม่ต้องพอแล้วต้องดีไว้ ดี
เอหลัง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  เอหลัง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 
ใจเย็นพี่แบ๊ก ใจเย็นนะ
เป็นเรื่องปกติเก่งนะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ร่วงเก่งนะ
เก่งสวยเมื่อกี้สวย
นี่เก่งจริงมีภาพไว้ด้วย
ไป
ตบคอให้พี่แบงค์หน่อย
เอะอะไรก็เรียกพี่แบ๊กอย่างเดียว พี่แบ๊กเราต้องเตรียมมันก่อนแบบเบสแล้วก็ค่อยกระตุก
เดี๋ยว
โหสวย
แรง
โคตรเจ๋งเลยได้เข้ากีฬามันด้วย
เฮ้ยใส่เพลงด้วยนะเดี๋ยวคนได้ยินแบบกรี๊ดอ้าวมันดูไม่เก่ง
เออ
ไม่ใส่เพลง
แหมเธอกรีดทำ
ไม่เป็นไรนี่มีคลิปต้นฉบับ
ไม่พูดลงไม่ใส่เพลงด้วย
ไม่ใส่เพลงด้วย
เย้จบคอร์ส
เอ้ยอย่าใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นก่อนมีสมาธิอย่าปล่อยเดี๋ยวมันเตลิดมา
เรายังเล่นฟุตบอลเรายังเล่นอยู่
ตบคอให้พี่แบงค์
แรง
ไม่ไหวแล้ว หิวน้ำโค้ชปูก็ไม่ให้กินน้ำบอกว่าเดี๋ยวจุก
คนไม่ให้ลงเลยคนไม่ให้ลง
ไม่ให้กินเดี๋ยวจุก
จะทำได้แล้วนะ
เฮ้ยพี่เบสระวัง
ค่อยขาใช้แรงเยอะนะระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ
นึกว่าหน้ามืดนึกว่าหน้า
้
ขานี้อยู่นะ
จะมืด
จะมาอีกไหมอ่ะหรือไม่อยากมาแล้วจะมาอีกไหมเนี่ยเขาจะมาอีกหรือเปล่า
มาอีกมาอีก
มาอีกเฮ้ยขามันอยู่อย่างนี้อยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดี
พี่เบส
ไม่ใช่มันกำลังสาธิตให้คนเห็นภาพ
ๆอ๋อ เอามา
มันหลอยอ่ะ
ออกมาไหมออกมาไหม
ภาษาอีสานคือมันหลอยอ่ะ
มันลอยมันลอย
มันหลอย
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 มันลอย